ครับพี่น้องครับ ช่วงระยะบ่ายๆค่ำๆสี่ห้าหกสิบหกนาฬิกา ยี่สิบหกนาทีนาฬิกาข่อยเด้
เออเออ
เขามีโอกาสมาแวะตลาด ออกจากเส้นเพชรบูรณ์ล่มสักนี่แหละ
เออ
เพชรบูรณ์อะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้
มีตลาดมีตลาดนัด
มันอยู่ข้างค่ายทหาร
ข้างค่ายทหาร
ค่ายทหารเอ่อพวกคุณพาเมืองทหารมาทีนึง
อยู่อยู่ตรงกันข้ามบริษัทฟอร์ด
ฟอร์ดฟอร์ดกับมาสด้า
เดี๋ยวเขาไปหาเราบางได้กินแรงว่ามีอย่างเนี้ย
เออเป็นไง มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
หมกหัวกับบ่มี
แต่ว่าเขาว่าไอ้ เขาว่าทหารนี่เฮ็ดเฮ็ดไม่กินแซ่บเลย เขาว่าทหารนี่เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดก็เขาแซ่บเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดถึงพวกลาบพวกนี้แซ่บเลย
โอ้
ฮะ
เป็นอย่างไรคือว่าทหารได้ลาบแซ่บ
เอาทหารลาบที่หนึ่งเลย
ยินดีมาก
ทหารลาบที่หนึ่ง เห็นแล้ว
โอ้โห
โอ้นี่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  แนวเขาอยากได้เห็นว่าเนี่ย
สามสิบหกสิบแปดมันอยู่ห้องเนี่ย
แนวเขาอยากได้
กดแห้ง
จักบาทก่อน เอาอยู่ออกมาก่อน อืมข้าก็จะเอา
โอ้
เขาจะไป
ที่กระป๋อมบอกว่างามเลย
เขาจะไปไล่หมา
เลยกระถ่ายนั้นน้ำเนี่ย เออ ก็ดีว่ะ
เข้าไปหาสำรวจสวนบ้างว่าในตลาดว่ามีอย่างกินเนี่ย
โอเค
แต่ว่าหามหามมกดิ
เออเนี่ยห้ามมามกอย่างเดียว มกเครียด มกหัวก็บ่ให้เอา
มันเป็นตลาดอยู่ตรงกันข้ามกับบริษัทเนี่ยก็
ฟอร์ด
บริษัทฟอร์ด
กับมาสเตอร์ กับค่ายทหาร
เอ้ยมาเอ้มาด้า
มัสด้ามัสด้าเข้าไปบนข้างในท่านผู้ชมครับว่ามีอย่างไหนเด้อ
เออ คนน่ะมีมี มีหลายแนวอยู่
ที่อาหารสำเร็จที่อาหารสำเร็จ แม่นบ่
เนี่ยนะหน่อไม้ หน่อไม้ผักผักอีจู้อ่ะ โหระพาผักอีจู้หน่อไม้ข่าแดง
น้องไม่สอสอ
ฮะ
สดสด
เออ
ยื้อไว้ดิยื้อได้แล้ว
บ่ได้เลยข่อยบ่ได้เลย
แม่นว่าหากินบ่ได้แล้ว
เออมะนาวครับ
ทางไง
ได้ได้ได้มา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  เอา
แค่อันนี้เด้อ
อยู่ดีไหมโอ้
โอ้
เป็นแต่อาหารสดๆเลยตัว
ตาย
อยู่ดีมีแห้ง ผักบุ้งกับผักบุ้งโอ้ย เจ้าคุณรุ่นช่องเลย เห็นตลาดก็เลยแวะ
เอาทหารก็เลยมาขายกับเขา
เอา ทหารเกษตรกรก็เลยตัว
ที่บ่เอิดเนาะทหาร
ทางด้าน พระสวรรค์ที่ไปไอ้ เมืองเลยหมดละ
โอ้
นั่นโอเคอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้ง
ครับ ดีนะเขามีคาราโอเกะน้ำอยู่พี่
ใช่
นี่
ผมมีมาโอ้ยเพิ่นมาว่าป่าชาครับ
ว่ามันคาราโอเกะเขานี่ก็ได้
การขายของ
ประกาศ
ออกประกาศขายของ
ประชาสัมพันธ์ขายของซะหัน
อันนี้อันนี้เจ้าของคามาแล้วครับ
ฮะ
เจ้าของคามาเอง
ไผ่
ขายไง
คาไง
เฮ้ยเว้ย
โอ้มาตีเราไปกินอีกแล้ว
เอาครับผม
เอาไปกินเอาไปกินเลยวะ
ครับ
ผมบอกจะโดนแล้วผมไม่ใครได้ยินซิ
มัดเลยก่อยอ่ะ
นั่นแหละ
อันนี้อันนี้ไม่อย่างนั้นเลย โอ้ใบเตยใบเตยใบเตย
ไปเฉย ไปเฉย
ใบเตย
ไปเฉย
อุ้ยไม่ได้หลายแต่
น้องใบเฉย
กำลังหาบาท
ก็มาหามันก็จะไหลอยู่
ก็หอมยุ่นแล้ว
เดี๋ยวพวกไหนเพิ่นเอาเพิ่นหมดแล้วโอ้โอ้บ่แม่นอยู่พี่
ยังอยู่ โอ้ตระกูลหมกว่าแมน
แท้จากเยอรมัน
อันนี้เศรษฐี มาติน
เจ็ดหาครับ
เศรษฐี
เศรษฐี
อ่าเขาพอแล้วเขาเขาพอแล้วเขาเอาเงินล้านมาแจก
ในวันข้างหน้า โอ้ไปใด
เอาเขาก็ยังว่าเงินล้านนี่นี่เด้อเงินล้านนี่นี่เด้อเลย
มองใดกันแน่
เขารู้ว่าเงินล้านอย่างไรเขาบอกเขาเขารวยแล้วไง
เขาเอาเลย
สองแปดมาขึ้นนี่เพิ่นบอกข่อย
เจ็ด เจ็ดห้าประมาณเลย
ยังก็เดี๋ยวเนี่ย
เพราะว่าสังเกตว่าเห็นทหารนั่งขายของ
อ่าตลาด
ตลาดนัดโครงการทหารพันดี
อ่า
คือเป็น นโยบายของท่านค่ายครับ
อ่ามื้อนี้มื้อนี้วันหยัง
อ๋อ วันพระ
วันนี้ห้อย
โอ้หลายมองอยู่มาแต่นครสวรรค์
เอา
เพิ่นก็ไปเล่นเมื่อคืนนะ
พร้อมกินเลย เออเอานี่ อันนี้กุ้งสักกะยุง
แล้วก็เพิ่นจะถ่ายคลิปไว้ไปล้างมือเลยไปลพบุรีสระบุรีอย่างนี้มัน
กุ้งโคโยตี้แหละกุ้งสักกะยุง นี่
เพิ่นมีช่อง YouTube นะเพิ่นจะเฮ็ดคลิป
กุ้งเต้นนะห้วยฮะ โอ้ยเว้ย
เออก็ในงานนี่แหละ
พอเต้นแล้วก็แล้วเนาะ
อ่าฮะ
เมื่อคืนเพิ่น
คือว่าเต้นรถ
คอนเสิร์ตอยู่เอ่อ
อ๋อ มันก็มีหลายรูปแบบเพิ่นเนาะอ่านั่น
นครสวรรค์ อำเภอหนองบัว
มัน
ไปนำกันเนี่ย
เดี๋ยวผมไม่ได้ซุ่มพี่ซุ่มน้องเขาตัวนี้
อืม
ไม่ยังเลยนี่
ลาบเพชรทงเพชร
ลาบเป็ด เสียบ่ว่าหัน
เจ็บอยู่
พูดเหรอ
พอได้มันเพิ่งกินข้าวเมื่อกี้นี่ถ้าเพิ่นได้กินข้าวก็เสียวอยู่
ฮะ อืม เดี๋ยวรอบังก่อนรอบังก่อน
ครับสวัสดีครับอาจารย์
อ่าฮะ นี่อ่ะ ของอยู่ของอยากท่านผู้ชมครับมื้อนี้ มีโอกาสมาเลาะ อ่าตลาด ข้องตลาด ฮะ
โอ้มีอะไรอันนี้เพียงวะ
หอยลายของอยู่ของกินเตรียมอยู่พี่น้องครับเด้อ
อ่า
เออของฝากของตอนของอยู่ของกินครับ หลายอันหลายแนว โอ้ตลาดบ่มันน้อยๆเด้อ เออพุ่นบักนัดบักสับปะรดมี
โอ้
นะครับ
นี่สองอย่างนะ
นี่บ้านบ้านเจ้ากันนี่ยัง ฮะ
ชูโรสชูโรส เป็นเป็นเป็น เป็นปลาชนิดหนึ่งมาจากประเทศสเปน
เอา
เป็นปลา ปลา
โอ้ย
ปลาทองโกสเปน
เออสูตร
มันเป็นปลาทองโกนอก
หมอสูตรสูตรนอกบ่
นะนอกเทศบาลมันก็มาอยู่รอดนี่นั่นนะ
นอกเทศบาล ศอก
ซอก
<laughs> คือช่างเลยวะ
เป็นยังไง
เราหามันของอยู่ของกินตลาดตัว
เออ
เออ อันนี้บักพริกคือพริกผงนี่
พริกผงรู้จักอยู่
พริกผงแต่แต่บอนตำเลยพริกหน่วยเนี่ย
เดี๋ยวมากิน อ๋อ
อ่าแต่ไอ้ไอ้นึงคันคันมันแห้งบ่หันได้ไปกี้เอิ้นพริกแห้ง
พริกแห้ง
ถ้าเป็นที่ละพริกผง
อันนี้อันนี้คนละอย่างเนอะเออ
มันคือหลาย
อ่า
แล้วอันนี้เด้
ฮะ
อันนี้เด้
อันนี้
ข้าวคั่วแล้วมั้ง
ขัวเขา
คั่วข้าวอ๋อบ่ไม่ข้าวคั่วป่ะ
อ่าขัวเขาขัวเขา
คั่วข้าว
แล้วก็อันนี้มัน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 เปลี่ยนสีคล้ายๆแบบนางวันทองไหม
อืม
พริกนี่
เป็นแบบไหน
เอาคนหลายซื้อได้
เขาเรียกนางร้อยชื่อ
อ่า
เออ
บักพริกกับบ่ฮั่นได้นะก็บัเป็นบักพริกน้อย
พริกน้อย
อ่าบักพริกดิบ
เออ
ปิดลงมาบักพริกสุกยังม้อนสุก
เออ
แล้วมันก็ มาตากจังน้อยกับบักพริกเหี่ยว
พริกแห้ง
ต่อมากับบักพริกแห้ง
พริกแห้ง
อ่า
เออ
แห้งแล้วก็เอาไปขางไฟแล้วเอิ้นบักพริกบักพริกขัง
คั่ว โอ้
ขัวขัวอ่าคันเอาไปตำเอิ้นพริกผง
พริกผง
อ่าถ้าเอาปลาร้ามาใส่เอิ้นเจี๊ยบอง
โอ้หลายชื่อนะ เออ
มันหลายสื่อเนี่ย
เออ
เสียหรือเปียงเลยไหม เสียละปังเลยเนี่ย
เก่งว่ะ
อ่า
เอามุกนี่ปะ
บักตัวนักศึกษา
เออนั่นแหละนั่นแหละ อันนี้เลย
นั่นละมันเรียนอยู่เป็นนักศึกษา นี่ดีด้วย
โอ้อันนี้เป็น
เองนะ
มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์
หนูหนู หนูอบ
มิกกี้เมาส์เออมิกกี้เมาส์
คุณตา
เออหนูอบอง
เอ้า
คืออะไรอง
หนูหนู หนูพุกเลยบนโมเลยเลยเนี่ย
หนูนาไง
มันมันหนูหนาไง หนูหน้าไง
มิกกี้เมาส์
นี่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 ตัวน่ะมันนี่นี่นี่วิธีเขาจะอบมันบ่เนี่ย
เออนั่นแหละ เออนั่นแหละเคยกินอยู่
เคยกินอยู่วะ
เอออยู่หน้าก็เบิดแต่ก็ใหญ่ซ้ำแมวเลยนะพอขั้นแท้ผมมันหกกูมูผมคานทัดยาเด้
โอ้ปะนั่นดิ
เอ้ยนั่นน่ะพวก
บุ้ยไงซ้ำแมวดิ
เมื่อกันนึงมาอยู่น้ำผมมาจาก แถวบ้านเจ้าเด้นายุ่งเนี่ย
เออเออ
หากินมากที่สุดในสามโลกเด้
หาหนูอ่ะ
หาทุกแนวนั่นแหละจอนฟอนก็ได้ไก่ปลาก็ได้ ปลาไหลก็ได้แล้วหนูเนี่ยไม่ได้ย่างออกมาจากหน้าเด้แต่พี่สองสามตัวแต่ละเช้าเนี่ย
เออ หนู หนูอ่ะ
เนี่ยเนี่ยมิกกี้เมาส์ปึกใหญ่เนี่ย
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์หนู
เข้าใจอยู่
สิ
ว่าหนูแล้วก็แล้วทีนี้มิกกี้เมาอยู่
แขว แต่ว่ามันต้องใส่มันต้องเป็นเหล็กเด้บ่แม่นเชือกเด้เพราะมันจะกัดอันนึงมันลากไปอย่างซี่แหละ
โอ้เป็นตะข่ายเป็น อ๋อ
ว่ามันใหญ่อย่างซี่แหละเพราะคันเทผมมันหกผมคานทัดหญ้าเด้มันจะเป็นเจาะอยู่ในนั้นมัด
อ๋อ เออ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 
ไม่ยาเพกยาไว้ไม่อย่างนี้ละมั้ง
ยาเพกยาไว้
เออ
เออเอาแสดงว่าเคยกินนี่ซะเลยไหม
เคยแต่เป็นลูกผมเนี่ยคัก โอ้นี่แหละนี่แหละนี่แหละอันนี้จะเป็นแนวที่เราจะบ่ให้เจ้าไปใกล้โอ้อันนี้
น้องใหม่คือเป็นทหารเนี่ยเอา ไอ้ กิมขี้ปูไหม
โอ้แม่นครับ
นี่
กิมขี้ปู
กิมขี้ปูแล้วถือกันคักมันยังได้เนี่ยบอก
อ๋อแสดงว่าเจ้าจะกินขี้อีกบ่มันนี่
ขี้ปู
ครับผมก็ถามถามซื่อๆถามซื่อๆ
ว่ามันขี้เพี้ยได้เลย อ่า
กำลังสำรวจมีหมกบ่
อาหารของเสียบ้านเฮามีอยู่ตัวนี้
นั่นแหละไม่อย่างนั้นน่ะสู้ซีสู้เฉย
หืม หามึงมันแล้ว
ก็จะหดมองเลี้ยวแล้วโอ้บ่แม่นหรอก
ฮะ อันละห้าบาทสิบบาทมันตีเลย
อืม
ครับโอ้เป็นตลาดที่ไงมาตรฐาน สะอาดถนนหนทางเที่ยวเที่ยวก็เรียบร้อยโอเค นี่ซาลาเปา
ซาลาเปา
เตียนซาลาเปาเตียน จะไปจะพุ่นเสียมันบนเจ้านุ่งมหลมเหรอ
ทานไก่
หดไป
แค่ที่ซื้อมา
เจ้านุ่งมหลมกันแล้วกันเหรอไม่ทางเลย
โอ้หลมเรื่องเลย
ว่ามูแล้วเนี่ย
เนาะ
นั่นนั่นนั่นคนคือกันไหม
ครับผมคนคือกันนะครับ
ผมชื่ออำพลครับ
โอ้ดีเลย
อ่า
ชื่อน้องอะไรนะคะ
แล้ว
อำพลครับ
น้องอำพล
น้องอำพล
เคยเคยดูเคยดูไปเล่นโรงหนัง
คนนี้ก็เป็น นักร้องเหมือนกัน
อ่ะ
ดูเป็นนักร้องด้วย
นักร้องเลยเนี่ย
นักร้องวะ
เออ
มันธรรมดาเลยเสียงดีเลย
โอ
อำพ้ลลำพูน
อ๋อ
ใช่ไหม
แต่ก่อน
เออ
คล้ายๆกันคล้ายๆกันนี่ละ
เวลาไป
อ่า
ในงานในอย่างนี้ก็ขึ้น ร้องเพลงเฉลิมพลเลย
เออไปในงานในงานเนี้ยนายต่างๆแล้วก็ร้องเพลงเสียงดี
โอ้
เอาไปใส่น้อยบัน
อันนี้ดิ
หน้าตาเขาก็น่ารัก
อา
อืม่
น่ารักเด้อ
จุ๋มจิ๋มเยี่ยมมาก
แต่ก่อนเฮียนกับเจอกับ
เพิ่น
ไอ้
เอาละ
อ่า
ดงมะเล็กไง
หมูเดียวกันบัดเอา
อ่าอ่า
ครับผม
คุยกัน
มามาคุยกัน
คนเคยเห็นกัน
เฉลิมชัยอ่ะเฉลิมชัยบ้านติ้วอ่ะ
อืม
โอ
เออต้องคุยไปทา
เริ่ม
้
งคุณ
เฉลิมชัยวันติ้ว
คุยทางคุณครับ
ครับ
อ๋อเนี่ย
เพิ่นน่ะ
คนหูจักกันเนี่ย
อันนี้ไผ่ครับนี่
กับตาใหญ่อ่ะ
ซื้อหยัง
เออนั่นเขาหูจักกันไง
ตาใหญ่บ่นี่
เฮ้ยคนหูจักกันหูจักกันมาก่อน
แสดงว่าเป็นหมู่กันนี่ดี
อ๋อ
นั่นนั่นตบไล่ได้
โอ้สนิทกันบ่
เรียนคู่กับนพดลไง
เนี่ย
อ่าอ่านั่นนั่นเรา
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เลยหูจัก
เพิ่น
เนาะมาทางพี่อ่าทางพี่หอ
ครับผม
สุดยอด
อืมเอา
ที่บอกองไปทางพุ่นบ่ไปนำกันนะลูก ไปนำเสียวเลย
เสียวเลย โอ้โหสิพักกันเลย
มีการมีการแปลนทันคิดให้เพื่อน
ไปสิเศร้ายางต้องคนด้วยบัดเนี่ยท่านหัวหน้าไปที่เสีย
ฝอยทอง
นั่นแหละเสียมาแล้ว
โบโลน่า
เออนั่นแหละ
ครับ
ใครเนี่ยบ่มีหมกหวกเนี่ยมันนี่
ฮะ
บ่มีหมกหวกจักมองเลย
นี่นี่อาหารสำเร็จไหมเอาปะ
อืมคือกินอิ่มแล้วตอนนี้บ่อยาก
เออผมบ่บ่อยากคิดเรื่องอาหารเลยเพราะว่ามัน
ก็คือกันแต่ถามพูดถึงว่า ขนม
โดนัทโดนัท แล้วโอปาเมนนั่นโจนัทโจนัท
เออนั่นโจนัสตัวนั้นอันนี้โดนัส
อันนี้อันนี้โดนัทเออกินเป็นบ่เจ้า
ฮะก็เคยเสียตกอยู่
นี่
บอกให้ยัง
เคยยังก็
เคยเสียตก
เสตกก็คืออย่าง
สแต็ก
เออนั่นแหละ
เอ๊ต้องให้แปลด้วย
ฝรั่งก็งงดิ
จะต้องจะถาม
เออเออเดี๋ยวมันต้องอยากอยากได้ความรู้
เออ
นั่นแหละคือกันกับเสี่ยวเจ้าเนาะเออเอาไปยังไปทางพี่นะมาเสี่ยว
ฮะ พอมาเสียน้อง น้องนงอ่า
เพื่อนน่ะ
น้องนง เคยหัวจักกันตัว
ได้แล้ว
เนี่ย
เออนั่นแหละ
มันแต่หุ่นก็คือคือกันเด้เนี่ย
หน้าก็คือดิ
ว้ายแม่นบ่
ก็นี่เด้ร้านผมอะ
ใส่
โอ้จะมีร้านบ่
ร้านบ้านเนี่ย
โอ้เออนี่ได้ลาดเล่าแม่
แม่นแท้
ที่นี่นี่บ่
ใส่ร้าน
นี่ลาดเล่า
โอ้ร้าน
อ๋อยังแป้งจี
ร้านร้านร้าน
เอ๊ะอยากอยากได้เว้ยอยากได้อยากได้แป้งกี้
ก็ดีป่ะ
อืม
โอ้เมีย
ค่อยมีเงินมาเนาะ
มันนิ่มดิ
พี่พ่อ
มามา
ค่อยมีเงินกันเอา ค่อยมีเงินมา
เอาละ
กินเป็นบ่
แป้งกี้ไหม
ผมมันเป็นนั่นเลยเป็นจี้เป็นจี้ผมกินมื้อนั่นแหละแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่อยากกินอย่างผมเพิ่งกินข้าว
ฮะโอ้ยอยาก เอาตังค์มาเลย มันก็กินซื่อๆนี่แหละ
อืม
มันของแสลงนะ
อ๋อ
เห็นไหมมันขลำน้ำเจ้าป่ะ
มันของแสลง
โอ้แสดงของล็อกที่เนาะ
เออ
ซื้อบัตรนี้แล้วเศร้า
เอา <laughs> ประชดว่าเหรอ ประชดว่าเหรอ
เฮ้ย เจ้าไปไหน
เออ
โอ้พี่พี่ไหนนี่ร้านเจ้านะ
เอา โอเคเด้อ
เอิ้น ครับโชคดีเด้อ
อ่า
นั่นนะ ได้หมูหลายเด้อเจ้า
ฮะเอาข่อยเป็นคนหมูหลายเนาะ
หมูหลายเด้อเจ้า เออก็แมนอยู่
ก็ใส่มีแต่หมูเลยนี่
เออเด้
หมูพี่หมูน้องหมากเองฮะ ฮะ
โดไหมจ้า
ลูกอะไร
จากแล้ว
ฮะ
เออรู้อยู่
หมากยัง
อะโวคาโด
ฮะ
จดหน้ากากแล้วก็บอกชัดๆเนี่ยเจ้าอะโวคาโดอะโวคาโด
หมาก อะโวคาโด
บ่แม่นดอกอะโวคาโด
อะโวคาโด
เออเออสำนั่นแหละ
เอาบ่ว่า
หมากโพโว
ผมว่าเออนั่นแหละประมาณนั่นแหละ
โอ้โหเขาบอกกันยังเอ่ย
โอ้ได้ก็บ่ถือเว้ย
เออ
ช่องใหญ่หน้ายาน Channel ครับ
เออนี่ละ
อ่า
อะโวคาโดเป็น
อันนี้เป็นกิโลละหกสิบบาทใช่ไหม
เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนี่แล้วมันลักษณะไหนมันจะมีในไงเนี่ยลักษณะของมันจะเป็นอย่างนี้แหละจะกินสดก็ได้หรือจะเอาไปเอาไปเฮ็ดอย่างกับกัวคาโมเลยเอาไปเฮ็ดซอสเอาไปเฮ็ดแนวแนวจิ้ม
เหรอ อันนี้ปลูกเองบ่ อ่า
แสดงเมียให้มานั่นน่ะ
โอ้คิดว่าจะเอามุกอันนั้นขุดขึ้นมาเนาะ
หมดอะไร ขอผมเถอะขอผมเถอะ
ผม ผมคิดเลยผมเป็นจะมาแนวนั้น
เออ ใหญ่หน้ายาน Channel ครับ
เออ
ใหญ่หน้ายาน Channel ฮะ
YouTube YouTube
ครับได้ได้ได้ อ่า
ต้มยาก่อนเฮา
อันนี้ปลาเปลี่ยนชื่อ
เพราะว่า
คอครับ
ฮะ
ปลาคอนั่นปลาส้น
แต่ แต่ก็เป็นปลาช่อนตอนนี้เป็นปลาเอียบ บุ้ย
ร้อนจ้า
อันนี้เอาลองพูดสิ
ฮะ
กล้วยพูดกล้วยหอมกล้วยหอม
อ๋ออ๋อ
จ้า
โอ้ยัง
กล้วยหอมทอง
อะไรนะ
กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทอง
น่าจะ
พูดไทย
อาจจะ
ฮะ
อาจจะอาจจะ
ก็จะมีตีตาไว้ได้สี่สิบบาทอ่ะโอ้ยงามขนาดมา
นี่แหละไม่งามขนาด
กล้วยครับกล้วยคนสวยๆจะทานกล้วยบ้างไหม อันนี้เพิ่น
แกงหน่อไม้สดร้อนๆนะจ๊ะ
นี่เจ้าไม่ต้องไปปรุง
เนี่ย
อันนี้
ไปบ้านเคยใส่ถ้วยกินเลยเด้
นี่นี่นี่
แค่ใส่ถ้วย
เออเทใส่ถ้วยกินเลยนี่
แค่ใส่ถ้วยสวบเอาเลย
นี่นี่ฝีมือล้วนๆ
นั่นแหละ
ไม่อร่อยถุงมา
กินกิน
อ่า
กิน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 อย่างเดียว
ฮะ
นี่มีแหนมค่ะแหนมห่อใหญ่
กิน อันนี้เอาแหนมสด
นี่นะที่
คุณรู้จักแหนมไหม
ไหมไหม อยู่นี่แหละ
ไม่อร่อยเอาถุงมาคืนร้านนี่นะ
ไม่ใช่ รสชาติของเขาเนี่ยแหนมเนี่ยนั่น
แค่อย่าผมบ่ถนัดแนวนั้น
โอ้ยห่อจังบาทน้องจัง
ยี่สิบห้าบาทนี่ ไม่อร่อยเอาเอาถุงมาคืนเอาไปตองมาคืน
ทำถึงเมื่อคืน
แล้วแต่แล้วบ่กินกินบ่กิน
มันบ่ทันได้บ่ทันได้หิวบ่ทันได้หิว
ว่ากินกับเขานี่แล้ว
เมื่อกี้กับข้าวก็อร่อย
ว่าจะมักแนวนี้บ่
ฮะ
จะมัก
คอยซื้อบ่ดีเจ้าบ่กินเจ้าก็นั่งเบิ่งข่อยก็ได้
เออก็ได้สวดสวดให้เนาะให้กำลังใจเด้อกินแน่
เอาสองห่อ
แกพูดภาษาไทยชัด
ฮะอันนี้ห่อจังไหนเนี่ย
สามสิบบาท
จักแล้ว พอกระถามไปซื้อๆนี่แล้ว
แกงหน่อไม้สดสด
อืม ทำไปเพื่อความรู้
ถ้าบ่กินกะ
บ่เป็นหยัง
ผมก็ใส่บ่ได้หรอกครับนั่งเบิ่งผมนั่งบ่ผมกินก็ได้
ลองลองไปชิมดูค่ะ
อ่า
อยากกินผู้เดียว
ขอบคุณนะคะ
ครับ จะได้ว่าหาแม่ค้านะ
ค่ะ
เอา
ไม่มา
อืม
อ่า ครับขอบคุณครับ
ไข่ข้าว นึ่งสุกถุงละ
ถุงละยี่สิบบาท
อันนี้ไม่ใช่สองบาทนะอันนี้ตัวตัวข้างล่างก็มีนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ยี่สิบ
เนาะ
ยี่สิบ
ฮะ
ขอเคลียร์หน่อย
เอ้ยคิดน้อยๆนะ
ยัง
เกี่ยวกับไข่ไข่เนี่ยโดนหลอกมาเยอะแล้วอ่ะ
เออ
ไข่มดแดงก็โดนหลอกครับ
ไม่ครับ
ขายหลวมน้ำนะ
เอามามามา มามาขายยังซุ่มห่อ
ยังไงแล้วกุ้งเต้นนี่แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเอาเจ้าไทยเด้อคอยเป็นผู้ขาย
เออนี่นี่นี่อยู่เนี่ย
อืม มาติน
ครับ
มาเลยดิ
เราจะเป็นพ่อค้าได้มั้ยนี่บ่เออเออเออ
เป็นคนขายหอยขายอะไรเนี่ย อ่าปลาอีหึกมืออีหึก
ไป
ปลาหมึก
เออ
เจ้าชื่ออย่างนะลืมมาดูนะ
จ๋า
เจ้าละ
ช่วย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 ดูดูช่องใหญ่นะยาน Channel หน่อยนะครับ
เอาขยับมาใกล้ๆหน่อยสิแม่ค้าไปยืนไกล
เออเอา
เป็นครับ
เขาว่าทหารเนี่ยทำลาบอร่อย
ฮะ
ทำทำลาบอร่อย
อ๋อทานลาบเนาะ
ครับ
เอาทหารลาบที่หนึ่งไง
เออจริง
ผมผมทหาร แอล เอ ครับ
เอาเลย โอเค
ทหารร้อยเอ็ดทหารร้อยเอ็ดโอเค
โอ
ไป้ไป
ไม่ลูก
โอเค
จะจะสั่งอะไรก็บอกนะครับผม
ได้ครับ
ฮะ
จะทำให้
ผมขายหมดแล้วเหรอครับ ขายหมดแล้วครับ
ขายหมดแล้วไป
อันนี้อันนี้หอยก็หอยทางนี้แปลก
แปลกยังไงครับ
แปลกกันไหนเดียวหอยแถวเนี้ยมันมีแต่หัว
ฮะ
เนี่ยกาบมันมมีนะ
โอ้แสดงว่าหอยหอยแถวนี้นี่เบิ้งตลกอย่างเดียวนี่เหรอครับ
หมูจักนะเนี่ยมันมันมีเจ้าหัวนะ
ผมมีแต่หัวอย่างเดียว
อ่าอันนี้หอยแข็ง หอยแข็งยังแมลงกินหอยหงาย ยังมาชอบกินหอยแข็ง
โอ
ก็อันนั้นหอยหอ้ยยังครับ
ยังแมลงกินหอยหงายไหน
ตัวนั้นนะครับ
เนี่ยหอยแข็งนะเขาแกะหัวมันออก
อ๋อ
อ่า ยกนิ้วเอาให้ ทหารเอาทหารทำทำลาบอร่อย อ่าก็เพราะยุทธภูมิพูนะ
ครับที่นึง
ครับ
เออเจ้าผู้พยายามเราทีละ
ผมก็เห็นใน เน็ตอยู่
ในในโทรศัพท์นะ
ครับผม
กดเข้าไปเบิ่งช่องใหญ่หน้ายาน Channel เนี่ยเหรอ
พันนะครับ
ใหญ่หน้ายาน Channel
เห็นครับเห็น
เขตนะครับหมายเลขทะเบียน
นะ
ครับ
กไก่
อ่า
เจ็ดสามเจ็ดเก้านะครับ
ดีนะ
ขอความกรุณาช่วยขยับ
รับ
โอ้
แล้วพี่ให้ซิมมึง
ว้าแน่แน่แน่ กุ้งสักกะยง เนี่ย กุ้งสักกะยงก็หรือกุ้งแดนเซอร์ก็แมน
อ๋อ
ไล่ซื้อ
เอาเพิ่น
โคโยตี้ก็แมน
เนี่ย
เนี่ย
อ่า
แล้วเพิ่นคือเขียนว่ากุ้งเต้นครับ
เอาหมูมันนางร้อยซื้อเนี่ย
โอ้เอาลอยซื้ออีกแล้ว
อ่าเนี่ยลองชิมมั้งเนี่ย
อ่าเชิญเชิญครับ
ผมอ่ะโอ้ถนัดบันได
ลองชิมมั้ง
อ่าเชิญเชิญเชิญ
เอาพริกเอาพริกบ่
บ่บ่ทางเอาเส้น
อ่าอ่าอ้าปากอ้าปาก
เอา
คนให้เราเนี่ย
อ่า
เป็นยังไงบ้างเนี่ยครับ
เนี่ยฝรั่งกินก้อยกุ้งตายบ่
บ่แน่ใจก็สิได้อยู่ย้อนเจ้าซะแล้ว โอ้ บ่แซ่บอยู่
อ่าโอเคโอเคโอ้ยตัวน้ำเส้นเอา
ไปแล้วไอ้เหี้ยมัน
เก็บครับเอา งาน เอาเป็นบ่นี่ ฮะ
ตาเสียว
เอา
ผมไม่ค่อยกิน
บ่ใครกินที่เอาบ่เป็นหยัง
เอาใส่ในถุงบ่เอาใส่ในถุงเอาใส่
เอาเอาซะเนี่ย
อืม
ในถุงไว้
ทั้งถ้วยนะ
ใส่ในถุงทั้งถ้วยเลย
ครับ
กินน้ำทางเลย
<laughs> กินน้ำทางเลยดิ
โอ้ตัวนี้ผมน่าจะจ่าย
เอา ใครเอ่ยใครโน้เนี่ย จ้าเอ๋ ครับ ฮะ มา โอ้มาตั้งแต่นครสวรรค์
อืม
นะครับ
ผมว่าเราออมผิดทางเดียว
นี่ไม่ค่อยคนมันว่าไก่ก็มีแต่ตัวอ้วนแห้งแต่เลยนี่
มันสมบูรณ์แท้ๆนี่มันหากินง่าย
ฮะ
แม่เนี่ย
แต่ว่าไก่ทั้งนี้เพียงอยากอาย
เพราะว่ามัน
เขาเขาเขาเสียงหัว
เสียงหัวเนาะ มันลีมันลี
<laughs> เออ
มันเสียงแบบไหน
พอแล้วว่าต้องว่าต้องตอกย้ำ เออแล้วเป็นโครงการของทหารเพิ่น
ครับครับเออดีดีดีครับ
เนี่ยตลาดนัดโครงการของทหารเพิ่น
อืม
กับเบิ้งสถานที่แล้วก็สะอาดสะอ้านดี
แล้ว อ่า
นะครับท่านผู้ชมก็อยากสิมาแวะกับมื้อนี้ตรงกับวันหยังก็เนาะ
วันนี้วันพระ
ตรงกับวันหยังพ่อใหญ่ มื้อนี้วันวันนี้วันอะไร
วันอังคาร
เออ
วันก็วันอังคารกับวันพฤหัส
วันอังคารกับวันหยังก่อน
พฤหัส
วันพฤหัส
ค่ะ
สองสองมือเนาะ
อ่าสองวันพี่น้องก็มา
อยู
พ้อกันอยู่ตลาดนี่เด้
่อยู่นาไข่
อ นะครับ
ยังก็ไข่โพคุณพาเมือง
ก็ ฮะ ปลาร้าแซ่บแซ่บ
แล้วก็นัวน้ำ
เนี่ย นะปลาร้าหนัวนัว ปลาร้าลมจ้า
โอ้นี่แหละ
นี่ ไม่ใช่คือคนบ้านเราก็ต้องเอาโปรโมท ให้ซอยกันนะ
อ่าอ่าอ่า
สำเนียงบ้านเจ้าของ
สำเนียงบ้านเจ้าของอะนะ
อ่าอ่าอ๋อเรื่องเดี๋ยวเจ้าว่าแถวนี้เจ้าเป็นคนแถวนี้เนาะ
<laughs> เออ
เออก็ฟังแปลกๆดีวะ
นะครับ อันนี้อันนี้เขาจะเอินเอียงกันเนี่ยเจ้าเจ้าว่า
กุ้ยช่าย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 มันจะมีใส่ผักใส่เผือกใส่ข้าวโพดแล้วก็ใส่หน่อไม้น้ำ
กุ้ยชายกุ้ยชาย เอ๊ะทำไมคุณรู้หมด
ผมคิดว่าเพราะว่ามันเขียนไว้มัดอยู่พี่เลย
อ้าวเหรอเออเก่งมาก อะไรนะ
เตรียมมาแล้ว
มาตินมาตินว่าอะไรเนี่ยมาติน
มันเป็นอย่างนั้นเลย
ว่าอะไรว่า
เดี๋ยวนะทนอากาศก่อนแล้วก็จัดแขกว่าไหม
เอาเอา อ่านก็อ่านว่า
วอฟเฟิล
ว่าพู
ว่าเออแค่แค่ดีป่ะ
ใช่ไหม
เออฉันนึกว่าเจ้าไปเมืองนอกดูนะแล้วก็
นี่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 มาเนี่ยมาเนี่ย
ลาผู้ชม
ใส่ถ่านให้พร้อมเลยค่ะไม่ดีไม่ต้องเอาไปค่ะ
พุ่นแล้วก็ซุกย่า
แต่สมัยตั้งแต่สมัยตะกี้เฮาบ่มีบ่มีเด้เนี่ย
นี่นี่
นี่ ย่างกี้ก็เขาบักเอามากระกระโดน
ไอ้รถนี่ก็
แล้วก็โน่น
ยังกระโดด
หมุนแค่นี้ค่ะ
เส้นเนี่ย
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
ฮะ
ขวดสักขวดทิมเนาะ
เอ
เพื่อนเนี่ย
เนาะ
โอ้เด็กหน่อยจัง
นี่ก็หมาหน่อยเนี่ยนะ โอ้ยเฮ็ดท่านสมัย
อ่าสำนี่ละมั่ง
ฮะ อันนี้คือ
เอาไป ลาลาก้อยข้างนอกหน้ามั่ง
ใช่แล้ว
ครับ กีฬา
อันนี้น้ำยังไง แม่นบ่แม่น้ำเพิงบ่
โอ้เดี๋ยวเจ้าเป็นแต่เอาเด้อเจ้า
น้ำเพิง
ตัวใหญ่
จ๋าสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยข่อยละมึงตะคลิปเจ้าไปเยี่ยมบ้านผู้นั้นผู้นี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมอยู่สายอยู่บ้านไหนนะแม่
อันบ้านเกิดอยู่สารคาม
อ๋อ
มันนี้ผัวมาเป็นขี่ขาของชาติ เกษียณแล้ว
เกษียณแล้ว
เกษียณแล้วก็อยู่รอนี่
เออสาธุสาธุอยู่ดีไม่แห้ง
อืม
จับมือแน่พ่อใหญ่
โอ้ยนั่นเอาจับมือจับมือจับมือ
ครับขอบคุณอะไร
ก็เป็นเว้าเล่าคักเล่าแน่นะ
โอ้ย
มันก็ว่ายังสี่ละเนาะมันก็
เออนั่น
มันก็มาอยู่โดนเนาะ
เออเอา
ข่อยเห็นแต่พ่อใหญ่อันใหญ่อันสัมผัสเจ้า
เฮ้
เอ้ยไปเรื่อยๆไปน้ำกันตลอดจนน้ำเมีย <laughs> ครับคือกันนะแม่
เอานมนี่ได้นมสด
ใส่
กินบ่บ่กินข้าวกินนมบ่
กินอยู่แล้ว
เอานมสดเอานมสดปะ
เอาน้ำสดก็ได้
อ่า
thank you
กันยังไง
สิบครับ
ยี่สิบ
เอาสี่ขวดน่ะ
เอาเสียน
กินเดี๋ยวนี้ก็ได้เลยเป็นเมียเมียจักน้อยนะปุ๊บถอด
นม low fat ครับ ไขมันต่ำ มีน้ำตาลบ้างครับแต่มันไขมันต่ำ
อืม
น้ำตาลก็ไม่หวาน
นมเกลือโอ้
เอาไหมเอานมสดไหม อ่าเอา
หน่อย
เออได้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 
เออไขมันดำเนี่ยจะลดน้ำหนักจักน้อย
จะเอาอะไรเอาอะไร
อะไรก็ได้
เอาเอาหยิบเอาเองเอา
หยิบเองเอา
เอาน้ำส้ม
หยิบเอาเองเอาให้เอาให้เอาให้
เดี๋ยวเสี่ยวจะซื้อให้
เอาอะไรเอาเลยเอาอันนี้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 
มีน้ำส้มมีเสาวรสมี
หรืออันนี้ว่าไป
ขวดใหญ่
อ่าโอเค
เอ
อ่า
อนั่นละเอานั่นละเนาะ
อ่าเป็นหนึ่งร้อยพอดีครับ
อ่าหนึ่งร้อยพอด
อ่
ี
ครับผม
า
อันนี้หลอดจ้า
รอด
เออ
แถม
เออเท่าไหร่ละเก้าสิบเดี๋ยวผมก็สิผมก็สิซอยอยู่สิบบาทเป็นร้อย
เก้าสิบมีไหม โอเค งานนี้เรามีหุ้น
ครับเรือ
<laughs> ขอบคุณมาก
โอเคครับ
เรือก็
ครับ
นั่นแหละโอเคขอบคุณครับ
นะ ถือไปก่อน
นั่นน่ะอ่าเวลาก็อยู่พุ่นนะเนาะสูบยาเนาะเฮา
อ่ะ นี่
อู้
ไร
ใครนะบ่มี
ไร
บ่ บ่มีหมอพวก
ฮะ กล้วยยัง
ไข่
ค่อยๆกันมาคุยคุยนี่ละคุยตลาดนี่ละ
นี่ อันนี้ผลไม้ล่างไหม แต่ที่ที่จริงถ้าตุ่มถ้าถ้า
มาเสี่ยวมา
ถ้าส้มตำเนี่ยมันต้องมานี่ได้นี่นี่ แซ่บ ถ้าซุซุ่มยังไงพอแซ่บขึ้นมานี่เด้
ซุ่มน้อยก็ว่างวานเนาะ
ไม่ใช่มันจะเข้ากันพอดีนะ
กับยัง
กับส้มตำ
อ๋อเออแม่นอยู่
อ่า
แม่นอยู่
ผลหมากรากไม้ นะครับ นี่
โอ้
ว่ามันบักโกได้เลย
มังโกสตีน ภาษาอังกฤษมังโกสตีน
มังโกสติน
มังโกตีนนั่นละ
บ้านข่อยเอิ้นบักมังคุด
เออบ้านผมเอิ้นมังโกตีนนั่นแหละ
แต่ว่าบัก หมากดึงอยู่บ้านข่อยเอิ้นบักโก
มังโก <laughs> เพราะว่า
คล้ายๆกันนี่แหละ
เออ
บักโก <laughs> โลละ สามสิบห้า
โอ้ยสามโลร้อยเลย
เยี่ยม
นั่นละ
ครับโอเคครับ
โอเค ไปลาก็อยู่พี่เนาะ
นี่ เวียนหญิง อันนี้โง่ๆ
เนี่ยมานี่มาหน่อย
ราคาเดียวกันเบิดบ่
มาพี่ มาแต่ใส่มาพี่โอ้ย
จักบาทบ่
เพื่อนแหละเดี๋ยวมาแต่ใส่ พี่ได้คิดฮอดดี ไอ้เพื่อนเพื่อนมาแต่ใส่ อยู่บ้านไหนเจ้าเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ย เป็นยังสิเจ้ามาแต่ใส่ คนเนี่ย
ขอบคุณมาก
หลายว่าเป็นแต่หักดิ
เอาอะไรดีครับผู้ใหญ่
โลละสิบห้าบาทครับ
นอนเลยเป็นตะวันเลยว่ะ
เลือกได้เลยครับเลือกได้เลย
โลเคิง
ครับขอบคุณครับ
อันนี้คนละเจ้าดิ
เจ้าเดียวกันนะครับ
เจ้าเดียวกัน
ครับรวมกันได้ครับรวมกันได้ครับ
เอา
บาทสิบบาทเลยจ้า จากโครงการอาหารทันทีนะคะ
สองกิโลหกขีด
เป็นเท่าไหร่
สองโลครึ่งครับ
สักบาทอ่ะ
สี่สิบบาท
ฮะ
สี่สิบห้าสี่สิบห้าบาทสามสิบห้าบาท
โอเค
เอาเอาสามสิบห้าบาทครับ
อืมอืมเอา
ห้าบาทก็ ถามได้นะจ๊ะสิบบาทสิบบาทเลยจ้า
สามสิบห้า
อะไรกำไรอยู่
เอาละขายในโครงการเนาะ
ครับผมครับ
ครับ
ครับผม
จ้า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  โอ้ขาดทุนคือกำไร อะไรลูกลองอีกแล้วเอาอะไรน้องลูกเอ้ยเอาอะไรครับ
ดูยูทูบคนนี้
เห็นไหม
ตำบักหุ่งอะไรอ่ะ
อ๋อครับครับ
มันมันเป็นเสียวลูก
ลูก
ลูกทักลูกศิษย์ลูกหา
ลูก
อันนี้เราได้หน่อไม้ สองหน่อนะครับแล้วก็ยืดยิง
อย่างยิ่งแบบ
ยืดยิงรู้ไหม
ชื่อผมผมเข้าใจได้
หนังกระติก
นั่ง
อ่า กับ กับมะขามแล้วคุณได้อะไรมาตีน
ผมได้หลายแนวครับผมได้ rose apple
ฮะ
Rose apple
อ๋อ
ภาษาอังกฤษ
มือ
เราทำครูเนี่ย rose apple
Rose apple
เออนั่นแหละหมากชมพู่นี่ละ
บ้านเฮากับลูกส้มผู้
หมากสมพู่อะไรก็แล้ว
เออนั่นแหละแล้วก็มีขนม แล้วก็มีนม
นมสด
นมสด
อ่านมสดแล้วก็ กุ้งแดนเซอร์
โคโยตี้
กุ้งสกยง
โอ้ยอย่างสักโย
เต้น
อ๋อกุ้งเต้นครับ
แล้วก็อะไรเนี่ย
แหนม
อันนี้แหนมแหนม
แหนม
แหนมแหนม
แหนม
แหนม
ทางนี้
What is your name?
What is your name?
อ๋อไอมีแหนม
My name is name
แล้วก็ แป้ง
แป้ง
อ๋อแป้งแป้งยัง
แป้งนั่นแหละ
แป้งกี
แป้งกี
อ่า
กับอันสุดท้ายผมอยากให้เจ้าเอาชัดๆอันนี้ละมากอันนี้มากอย่างครับ
อะโคราโด
อันนั้นแหละครับ
อะโคโด
อะโวคาโด
อะโวคาโด
อาวูคาโด
อาวูเหรอวะเออทำไมมันหลายชื่อเหลือเกินเว้ย
เออมันก็เหมือนกันกับ
ครับนะแล้วก็
แล้วที่ชื่ออย่าง
เราได้เพื่อนใหม่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออำพลครับ
ชื่ออำพลปกติบ้านอยู่ไหนลูก
อยู่ ทางไป ท่าขี้เห็นครับ
อยู่ทางไปภาคกิ่งหิน
อ๋อ
อ่าปกติมาขายของทุกวันคือทุกทุกนัดใช่ไหม
ครับ
อ่า
วันอาทิตย์ก็อยู่คลองถมครับ
วันอาทิตย์อยู่คลองถมคลองถมอยู่ที่ไหน
เพชรบูรณ์เนี่ยครับ
อ๋อเพชรบูรณ์อ้าว
ดูหน้าหน่อยดูหน้า
ดูหน้าเอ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 าผ้าลงเอาผ้าลงหน่อยผ้าลงนะ
ผ้าออก
แน่ ทำไม สวยอย่างนี้ นะสวยจัง อ่ะละจะกลับแล้วนะโชคดีนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะลุงนะ โอเคจ้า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 เจริญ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 
ครับสวัสดีครับลูก
พี่น้องจงสุขภาพแข็งแรงครับอย่าเกียจอย่าจนอย่าไข่อย่าป่วยถ้ามากกขึ้นพี่น้องกะขันสนใจหรือขันจะได้กะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ที่แน่ๆคือติดตามฝากช่องใหญ่หน้ายาน Channel เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก สอง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ร่ำรวยทุกท่านทุกท่านสวัสดีครับ